วันนี้นะคะเรามาขายสกุชชี่กันค่ะ เอิ่มเราเหมือนเคยขายสกุชชี่ไปแล้วนะ แต่เราไม่ได้บอกอะไรเลย อันนั้นเราขอโทษละกันนะ ค่ะก็ อันนี้นะคะคือเราให้แค่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ไอ ดี ไลน์ ของเรามาคุยกับเราได้นะ นี่นะ A N G S A V E E L I M นะคะ อังสวีลิมนะคะ ไอ ดี ไลน์ นี่นะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย อ่ะ ตั้งไว้ตรงนี้ ค่ะ ก็อันแรกนะคะจะเป็นคัพเค้กสกุชชี่ยาง มีพวงกุญแจ อันนี้ขายสิบ บาท สิบบาทนะ อืม ไม่รู้ว่าแพงเกินไปหรือเปล่านะ อันนี้ขายสิบบาทก็ถูก อ้ายกระเด็น วางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อันนี้ก็ขายสิบบาทนะคะ เป็นโดนัทสกุชชี่ยางสีเขียว ต่อไปนะคะ เป็นปลา มินิปลา อืม ไม่มีตำหนิหรือเปล่า เอิมไม่มีตำหนิจริงๆด้วย ไม่มีตำหนิ อันนี้เราขายหกสิบบาท แพงนิดนึง <laughs> ต่อไปอันนี้นะคะ เราขายแค่สิบห้าบาท สโล เป็นหมี สโลนิดนึง วายกระเด็น <laughs> อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ขายแค่สิบบาท เพราะว่ามันมีตำวายวายตำหนินะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ มินิแฮมเบอร์เกอร์